จะเป็นอย่างไรหากการเดินทางท่องเที่ยวแบบผจญภัยในป่าลึกที่แสนจะวิเศษที่สุดของชายหนุ่มทั้งห้าคนต้องมาจบลงด้วยการที่ถูกบุคคลนิรนามไล่ยิงในวันกลับบ้านจากป่าอันแสนจะงดงามก็กลับกลายเป็นขุมนรกของพวกเขาขึ้นมาทันทีแล้วพวกเขาทั้งห้าคนจะหนีจากการถูกซุ่มยิงได้อย่างไรและ Prey จะสนุกคุ้มกับการรับชมหรือไม่โปรดติดตามรับชมจากรีวิวนี้ได้เลยครับ ก็ต้องขอบอกตามตรงว่าช่วงนี้ Netflix เขาไม่ค่อยได้ปล่อยหนังที่ดีออกมาให้ชมสักเท่าไหร่เลยนะครับซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับซีรีส์ของทาง Netflix Original ด้วยแล้วคุณภาพและความสนุกของหนังก็ยังสู้ทางซีรีส์เขาไม่ได้เลยนะครับล่าสุดเห็นในอันดับการรับชมทาง Netflix ไทยนั้นมีคนชมเรื่อง Prey เหยื่อหนังระทึกขวัญสัญชาติเยอรมันที่ติดอันดับห้าก็เลยมีความน่าสนใจครับยิ่งเกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากบุคคลนิรนามที่คอยลอบสังหารในป่าด้วยแล้วก็ยิ่งมีความเข้าทางมากนะครับและหวังว่าจะมีความระทึกขวัญไม่น้อยผนวกกับความยาวเพียงเก้าสิบนาทีจึงไม่รีรอในการรับชมครับ Prey หรือเหยื่อหนังเล่าเรื่องราวของชายห้าคนนำโดยโรมันชายหนุ่มที่กำลังจะแต่งงานในสุดสัปดาห์หน้าจึงได้ชักชวนพี่ชายและเพื่อนรวมกันห้าคนเดินทางไปท่องเที่ยวปาร์ตี้แบบสละโสดในป่าทั้งห้าคนทำกิจกรรมแบบสุดเหวี่ยงไม่ว่าจะเป็นการพายเรือล่องแก่งปีนเขาและเมื่อทำทุกอย่างหนำใจแล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับบ้านครับ ในขณะที่กำลังเดินจะไปขึ้นรถก็มีเสียงปืนดังขึ้นในชั้นแรกพวกเขาคิดว่าเป็นเสียงปืนของคนยิงปืนล่าสัตว์เสียงปืนที่ได้ยินนั้นมันเป็นการนำพากระสุนมาที่แขนของเพื่อนชายคนหนึ่งในกลุ่มครับพวกเขาคิดว่านั่นคือการยิงสัตว์ที่เกิดการพลาดแต่เมื่อกำลังจะเดินเข้าไปในรถเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกหลายนัดนั่นคือการตั้งใจยิงใส่รถและพวกเขาโดยตรงทั้งห้าคนจึงพากันหนีเข้าไปในป่าอีกครั้ง ทั้งห้าคนพยายามเดินเข้าไปในป่าเพื่อหาถนนอีกฟากหนึ่งเพื่อเข้าไปในเมืองแต่เมื่อเดินไปไหนก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาตลอดทางเหมือนกับว่าคนที่ยิงปืนนั้นกำลังไล่ล่าพวกเขาอย่างใกล้ชิดจนมาถึงบึงขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในป่าลึกทั้งห้าคนได้พบเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งยืนนิ่งมองไปยังบึงน้ำที่กว้างใหญ่ในกลุ่มเพื่อนคนหนึ่งก็ตะโกนเรียกเธอเพื่อขอความช่วยเหลือแต่หญิงสาวคนนั้นก็ค่อยๆหันกลับมาพร้อมกับกระชับปืนไรเฟิลแล้วก็ยิงสวนเข้าที่ศีรษะของเพื่อนชายคนนั้นทันทีครับ ที่เหลือทั้งสี่คนก็ตกใจมากแล้วก็รีบวิ่งหนีสุดชีวิตจนมาถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวพวกเขาก็เข้าไปในร้านค้าเพื่อขอใช้โทรศัพท์เพื่อขอความช่วยเหลือแต่ยังไม่ทันพูดกับตำรวจในสายดีเสียงปืนก็ดังขึ้นแล้วก็ยิงกระหน่ำเข้ามาในร้านค้าแห่งนี้ทำให้เพื่อนชายของพวกเขาเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนจากนี้ก็มีเพียงแค่สามคนคือโรมันพี่ชายของเขาและก็เพื่อนร่วมธุรกิจของพี่ชายสถานการณ์คับขันเป็นอย่างมากความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนก็ยิ่งเปราะบางมากขึ้นจะเป็นเพื่อนและพี่ชายของโรมันก็ทะเลาะกันเองรวมถึงโรมันกับพี่ชายก็ต้องทะเลาะกันเองในเรื่องที่มีความบาดหมางกันอยู่ลึกๆระหว่างเขากับพี่ชายสิ่งเหล่านี้ก็ถาโถมเข้ามาพร้อมกับสถานการณ์ที่คับขันต่างคนก็ต่างกลัวแบบสุดๆสุดท้ายเพื่อนของพี่ชายโรมันก็แยกตัวออกไปพี่ชายของโรมันมีอาการบาดเจ็บที่เท้าได้แต่นั่งรออยู่ข้างนอกส่วนตัวของโรมันก็เข้าไปในบ้านของเจ้าหน้าที่หลังหนึ่ง ในบ้านโรมันได้พบกับคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปที่กำลังเปิดเอาไว้แล้วเขาก็เห็นรูปภาพในคอมพิวเตอร์และข่าวที่ทำให้หญิงสาวที่ไล่ยิงพวกเขานั้นได้รับผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรงอันเนื่องมาจากที่ครั้งหนึ่งเธอกับลูกชายของเธอที่มีอายุเพียงไม่กี่ขวบกำลังพักผ่อนอยู่ที่บึงน้ำขนาดใหญ่ในป่านี้แต่กระดันมีชายสองคนที่มีอาการเมาไม้เหล้าเดินควงปืนไรเฟิลเข้ามาทักทายเธอแล้วก็เกิดการแย่งปืนกันปืนลั่นกระสุนปลิดชีพลูกชายของเธอในครั้งนั้นและในครั้งนั้นเองก็ทำให้เธอเสียสติมาจนถึงปัจจุบันนี้และไม่ว่าเธอจะเจอใครก็ตามที่เข้ามาเที่ยวในป่าแห่งนี้เธอก็จะใช้ปืนไรเฟิลเนี่ยไล่ยิงทุกคนซึ่งในความคิดและจิตใจของเธอคิดอยู่เสมอว่าทุกคนที่เข้ามาเที่ยวในป่าก็คือคนเดียวกับที่ยิงลูกชายของเธอนั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้นโรมันก็ได้พบว่าพี่ชายของเขาได้หักหลังเขาโดยการแอบไปมีความสัมพันธ์กับแฟนสาวที่กำลังจะแต่งงานกับเขาภายในไม่กี่วันนี้ซึ่งโรมันก็มีความโกรธมากและแทบจะทิ้งพี่ชายของเขาเอาไว้ให้ตายในป่านี้ด้วยเช่นกันเขาถูกพี่ชายหักหลังเขาถูกแฟนรักหักหลังนี่คือความเศร้าโศกเสียใจและความเจ็บปวดอย่างที่สุดของโรมันนั่นเอง เมื่อไม่มีทางอื่นแล้วโรมันก็ได้ลากตัวพี่ชายของเขาเอาไปซ่อนเอาไว้แล้วเขาก็เดินตามหาหญิงสาวผู้เสียสติคนนั้นทั้งสองคนเมื่อเจอกันก็ได้สู้กันแย่งปืนกันจนสุดท้ายโรมันก็สามารถแย่งปืนได้แต่โรมันกลับไม่ยิงหญิงสาวคนนั้นหญิงสาวคนนั้นเหมือนจะมีสติมากขึ้นมองปืนที่อยู่ในมือของโรมัน ซึ่งโรมันก็ขว้างมันทิ้งออกไปไกลหญิงสาวมองเหม่อลอยคิดถึงลูกชายสุดที่รักของเธอจากนั้นเธอก็ค่อยๆทิ้งตัวลงหน้าผาปลิดชีวิตตัวเองตายตามไปในครั้งนี้ นี่ก็คือการสรุปเรื่องราวของหนังเรื่อง Prey เหยื่อที่ฉายทาง Netflix ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับซึ่งถ้าหากใครอยากชมภาพยนตร์เต็มๆก็ขอให้ไปติดตามรับชมได้ทาง Netflix เลยนะครับ Prey เป็นหนังที่แทบจะไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลยนะครับ ถ้าพูดโดยย่อแล้วและเข้าใจง่ายๆมากที่สุดก็คือ หนังเล่าเรื่องราวของหญิงสาวเสียสติคนหนึ่งที่ถือปืนไรเฟิลไล่ยิงนักท่องเที่ยวห้าคนที่เข้ามาเที่ยวในป่า ทั้งห้าคนพยายามหลบหนีแต่ก็หนีไม่พ้น ตายไปทีละคนสองคน จากนั้นก็มีเนื้อเรื่องเสริมแทรกเข้ามาอยู่บ้าง ก็เป็นเพียงแค่เรื่องราวของโรมันกับแฟนสาวของเขาที่แสดงความรักต่อกัน จนมาลงเอยในวันใกล้แต่งงาน แล้วก็ล่วงเลยมาถึงการท่องเที่ยวการสละโสดในป่าครั้งนี้ จะมีจุดที่ทำให้เกิดการแตกหักของเนื้อเรื่องอยู่บ้างก็คือ เรื่องความสัมพันธ์ของโรมันกับพี่ชาย ซึ่งพี่ชายของเขาได้เก็บงำความลับการเป็นชู้กับแฟนสาวของน้องชาย ซึ่งเมื่อโรมันมารู้ทีหลัง ก็ทำให้ทั้งสองเกิดความแตกหักกัน และไอ้จุดแตกหักที่ว่านี้ ส่วนตัวของผมแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดความประทับใจอะไรเลยครับ แล้วมันก็แทบไม่มีผลต่อเนื้อเรื่องเลยด้วยซ้ำในด้านการดำเนินเรื่องถือว่าช้ามากๆเลยครับ ขณะที่ว่าหนังมีความยาวเพียงแค่ เก้าสิบ นาที แต่ดูแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนนานมากๆ ผนวกกับการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างน่าเบื่อ และแทบไม่มีอะไรคืบหน้าเลย แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยไปนานแค่ไหนก็ตาม มันเลยส่งผลให้ยิ่งดูยิ่งง่วงนอนเข้าไปใหญ่เลยครับ ดูไปก็รู้สึกอึดอัดไปว่าเมื่อไรหนังจะจบสักที เรื่องพฤติกรรมและความสัมพันธ์ของตัวละครนั้น ดูแล้วก็ไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในช่วงแรกดูเหมือนว่าทั้งห้าคนนั้นจะมีความสนิทสนมกันมาก แต่สักพักก็ทำให้เราเห็นว่าแต่ละคนนั้นมีความไม่ลงรอยกันบางอย่าง และก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก แต่มันก็ไม่ได้มีต้นสายปลายเหตุอะไรมาก่อนเลยนะครับ ไหนจะพฤติกรรมของตัวละครที่ผู้ชายตัวโตๆกลับกลายเป็นว่าสู้ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้ และฉากที่ดูเหมือนว่าจะลุ้นที่สุดของเรื่องก็แค่การแย่งปืนกัน ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงแค่นั้นเองครับ นอกนั้นไม่มีอะไรเลยครับ ดูไปดูมาก็บอกเลยว่าช่วงเปิดเรื่องมาจนถึงช่วงเสียงปืนที่ดังขึ้น และการเดินมาที่รถจนถูกยิง ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุดของหนังแล้วครับ จากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงกว่าๆหลับรอได้เลยครับ เนื่องจากเป็นหนังที่มีฉากเป็นป่าลึก เราก็คิดว่าเขาจะเล่นในเชิงสัญลักษณ์ แบบการดำดิ่งลงลึกเข้าไปในห้วงอันดำมืดของจิตใจของคนทั้งห้าคน เล่นเกี่ยวกับอดีต หรืออะไรก็ตามที่มันมีมิติมากกว่าการไล่ยิงกัน แต่พอจบเรื่องแล้ว เขาก็ไม่ได้เล่นสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ กลายเป็นว่าเนื้อเรื่องนั้นมีความแบนราบเรียบอย่างหนักมากๆเลยครับ ผิดหวังแบบสุดๆเลยนะครับ นับว่าเป็นหนึ่งในหนังของ Netflix ที่ค่อนข้างมีความผิดหวังมากที่สุด นับตั้งแต่ดูหนัง original ของทางค่ายนี้มาเลยทีเดียวครับ มีจุดที่ให้แต่คะแนนอย่างเยอะมาก แต่อย่างไรก็ตาม ยังพอมีจุดที่ให้คะแนนของหนังได้บ้างก็คือ การนำเสนอความหมายของการเป็นเหยื่อในหนังครับ ซึ่งผมเองขอให้คะแนนจากจุดนี้คือ หนึ่งคะแนนสำหรับหญิงสาวที่ต้องเสียลูกไปให้กับชายเมาเหล้าควงปืนจนทำให้ลูกชายของเธอต้องตายและทำให้เธอเสียสติอีกหนึ่งคะแนนที่ให้กับหนังเรื่องนี้ก็คือการที่ให้ชายห้าคนตกเป็นเหยื่อของหญิงสาวเสียสติที่ใช้ปืนไรเฟิลไล่ยิงพวกเขาครับอีกหนึ่งคะแนนให้กับโรมันที่ตกเป็นเหยื่อให้กับความรักและการถูกพี่ชายของเขาหักหลังครับและอีก ศูนย์จุดห้า คะแนนให้กับวิวทิวทัศน์ธรรมชาติในป่าของเยอรมนีนอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรให้คะแนนได้อีกแล้วครับก็เอาเป็นว่าหากใครเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วนอนไม่หลับหากใครเหน็ดเหนื่อยจากการเรียนออนไลน์ที่เรียนแล้วไม่รู้เรื่องหากใครก็ตามต้องการพักผ่อนแนะนำให้เปิด Prey เหยื่อจาก Netflix รับชมครับรับรองว่านี่คือยานอนหลับชั้นดีเลยทีเดียวครับ ดังนั้นทาง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ Prey เหยื่อจาก Netflix เอาไว้ที่ สามจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ